สถาปัตยกรรมเนี่ยคือการออกแบบบนพื้นฐานของความสวยงาม แก้ปัญหาสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราต้องมาสะดุดกันตรงเรื่องของสเปคแล้วแหละว่าเราออกแบบสถาปัตยกรรมกับหุ่นยนต์ก็ได้ สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์ พัฒวิน สุริยาวนิชครับ อายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าของบริษัท พี เอส Design ครับผม ก็เป็นสถาปนิกครับผมรับงานฟรีแลนซ์ทั่วไป แล้วก็รับงานเป็นที่ปรึกษาให้บริษัทเอกชนหลายๆที่ครับผม คิดว่าเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมแล้วก็ support ให้งานสถาปัตยกรรมหรืองานออกแบบในอนาคตครับผมให้สมบูรณ์และมีคุณภาพมากขึ้นครับ ความเชื่อมโยงระหว่างงานสถาปัตยกรรมและงานโครงสร้างที่ผมเลือกเรียนเนี่ยเพราะว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยคือการออกแบบบนพื้นฐานของความสวยงาม การใช้งานนะครับผม แต่ทีเนี้ยจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ก็ต้องใช้หลักการของวิศวกรรมโครงสร้างเข้ามาช่วย เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับผมให้กับบ้านหรืออาคารหลังนั้นๆ ไม่ให้เกิดการทรุดตัว เกิดความแข็งแรง และเกิดคุณภาพที่ดีสำหรับผู้ใช้งานครับ ความท้าทายที่สุดของงานออกแบบทางสถาปัตยกรรม แล้วก็งานโครงสร้าง แล้วก็ธรณีวิทยาสำหรับผมเนี่ยก็คือเรื่องของการเจอสิ่งใหม่ๆนะครับ และการแก้ปัญหาหน้างาน และการแก้ปัญหาสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน บางอย่างเราเรียนมาเราเจอมามีประสบการณ์มาหลากหลายปี แต่ปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และเราอาจจะไม่คิดไม่ฝันก็ได้ครับผม ดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมครับผม โอเคครับ ก็ที่เจอมาก็น่าจะเป็นอาคารสูงนะครับ เหมือนจะเป็นโครงสร้างเสาเนี่ยได้รับความเสียหายจากแรงกระแทกของรถบรรทุกนะครับผมเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแหละทำให้เสามีการแคร็กมีการร้าวนั้นเราเข้าไปประเมินความเสี่ยงในระหว่างประเมินเนี่ยก็เกิดแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เชื่อว่าน่าจะมาจากแผ่นดินไหวด้วยแหละ แต่ว่าในโลกเราเนี่ยมีแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วอยู่ที่ระดับความเสียหายความสั่นสะเทือนเนี่ยแมกนิจูดเท่าไหร่เล็กน้อยว่ากันไป ตอนนั้นอาจจะเล็กน้อยครับ แต่ว่าในระหว่างทำเนี่ยก็มีความเสี่ยงพอสมควร ดังนั้นเราประเมินกับทีมวิศวกรแล้วเนี่ยเราก็กลับมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็กลับเข้าไปอีกทีหนึ่งโดยการดีดตัวอาคารนี้เป็นเทคนิคหนึ่ง เพื่อให้อาคารอยู่ในเลเวลที่มีความสูงเท่ากับเท่าเดิม และสิ่งต่อไปก็คือมีการเสริมโครงสร้างเหล็ก เพลทเหล็ก แล้วก็คลุมด้วยคอนกรีตนะครับ ด้วยค่า strength ที่คำนวณมาแล้วอย่างปลอดภัยและแข็งแรง นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับพี่มากที่สุดครับ มีอยู่สองสิ่งที่จำเป็นนะครับผมสำหรับสองอาชีพนี้ก็คือหนึ่งเรื่องทักษะของการจัดการหรือ management นะครับ ก็คือเราต้องจัดการหรือบริหารเวลาบริหารคนเพื่อที่จะทำงานในสอง สองอย่างเนี่ยให้มันได้พร้อมๆกันและมีคุณภาพ และอย่างที่สองคือ coordinate หรือเรื่องของการประสานงาน ถ้าเราบริหารงานดีแล้ว แล้วเรามีการประสานงาน มีการพูดคุย มีการเคลียร์ปัญหา มีการติดต่อที่ชัดเจนเนี่ย เชื่อว่างานทั้งสองงานน่ะ จะมีประสิทธิภาพ ทันเวลาและมีคุณภาพครับผม สำหรับผมคิดว่าอาชีพสองอาชีพคือสถาปนิกและวิศวกรเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการออกแบบ สิ่งปลูกสร้าง อาคารบ้านเรือนที่เราเห็นกันครับบนพื้นฐานของความปลอดภัย เพราะว่า เหล่าอาชีพนี้เนี่ยได้ผ่านการเรียนแล้วก็การ ศึกษาเรื่องของกฎต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือเรื่องของ safety เรื่องของหลักของการคำนวณ เรื่องของหลักมาตรฐานความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทางเดินทางหนีไฟ ดังนั้นถ้าไม่มีเหล่าบุคคลท่านนี้ผมคิดว่าอาคารอาจจะไม่ปลอดภัยหรือมีคุณภาพในอนาคตได้นะครับ ครับในเชิงของสถาปัตยกรรมแน่นอนว่าต้องออกแบบบนพื้นฐานของพรบควบคุมอาคารนี่คือคู่มือ ของสถาปนิกเลยนะครับผมถ้าไม่ได้ทำตามนี้ผมเชื่อว่าอาคารเนี่ยทางเดินฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่นอน ส่วนอีกแง่หนึ่งในมุมของวิศวกรรมเนี่ยคู่มืออีกอันหนึ่งสำหรับวิศวกรเนี่ยก็คือตัวพรบ ควบคุมอาคารเช่นกันและมยผนี่คือสิ่งที่เป็นคู่มือที่จะบอกเรื่องของการออกแบบบนความปลอดภัยแผ่นดินไหว แรงลมต่างๆนานานะครับที่จะ make sure ได้ว่าสิ่งที่เราออกแบบแล้วก็ทำการก่อสร้างเนี่ย เป็นไปด้วยคุณภาพที่ดีครับและปลอดภัย ในความคิดเห็นของผมนะครับผมผังเมืองของกรุงเทพเนี่ย ลักษณะทางกายภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรูปทรงหรือมี square meter ที่มันค่อนข้างไม่ได้ใหญ่ ดังนั้นทุกคนเนี่ยถนนหลายสายจะมากระจุกตัวในในกรุงเทพดังนั้นการจราจรแน่นอนว่าติดขัด ลักษณะทางแนวราบเนี่ยมีการวางผังเมืองที่ซับซ้อนถนนหลักและถนนรองเนี่ยเชื่อมต่อกันอย่างไม่มีนัยสำคัญดังนั้น พอเกิด พื้นที่ที่ไม่พอนะครับก็เลยเพิ่มพื้นที่ในแนวสูงเกิดขึ้น เราจะเห็นต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการจราจรบนภาคพื้นถนนทางยกระดับทางด่วนต่างๆนานาหรือสะพาน U-turn Bridge อะไรต่างๆนานาที่เรารู้จักกันนะครับมันอาจจะไม่พอตัวนี้ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะทำให้การจราจรเนี่ย ดีขึ้นแต่ปัจจัยหลักเราต้องกลับไปแก้เรื่องของ traffic management หรือการควบคุมการจราจรเรื่องของป้ายไฟเรื่องของ traffic lighting นะครับผมหรือเรื่องของการรณรงค์ในการแบ่งเส้นทางจราจรอย่างไรปิดเปิดพื้นที่แบบเป็นเวลานี่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญมากกว่าครับสำหรับผมที่มองในเรื่องนี้ครับ ในมุมมองของผมแล้วเนี่ยอาชีพสถาปนิกและวิศวกรเนี่ยแน่นอนว่าแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ภายในภายภาคหน้าเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราต้องออกแบบบนพื้นฐานที่ปลอดภัยมากขึ้น รองรับเรื่องภัยพิบัติมากขึ้นครับ ทีเนี้ยตัว เอ ไอ ที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเรียนรู้ให้เร็วเท่าๆกับ ตัวสถาปัตยกรรมตรงนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้เท่าทันมันเนี่ยเราก็จะใช้งานมันได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณที่เร็วขึ้น การออกแบบที่ดีขึ้น รวมถึงการออกแบบบนพื้นฐานของสิ่งแวดล้อมหรือผลกระทบ นะครับผม ถ้าเกิดเราลืมเรื่องของ อี เอ เอ เนี่ยไม่ได้เอาเข้ามาในการออกแบบเนี่ยอาจจะทำให้อาคารเนี่ยไม่ยั่งยืน อาจจะลดโลกร้อนไม่ได้ ดังนั้นสถาปนิกและเหล่าวิศวกรเนี่ยทั้งหลายต้องคำนึงถึงเรื่องของ building energy เรื่องของการลดโลกร้อนพลังงาน จึงจะทำให้อาคารสิ่งปลูกสร้างที่เราออกแบบเนี่ยอยู่กับประเทศไทยไปได้นานๆครับ ในมุมมองของผมสำหรับผลกระทบครั้งนี้ครับสำหรับตึกสตงที่ถล่มนะครับ ตัวศูนย์กลางแผ่นดินไหวมาจากพม่าดังนั้นความแรง เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด โดยประมาณนะครับผม ลักษณะของคลื่นเวฟมันเนี่ยจะเป็นความถี่ต่ำซึ่งมีผลกับอาคารสูงในกรุงเทพ พอสมควร ทีนี้เรามาวิเคราะห์ในเรื่องของโครงสร้างดูแล้วเนี่ยจุดที่มันทำให้อาคาร collapse เนี่ย เราต้องมาเช็คดูแล้วว่ามันระเบิดที่ไหน ส่วนใหญ่ที่จะเป็นที่เสาก่อน อาคารเซตเนี่ยเป็นอาคารพื้น potential ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าในประเทศไทยเราใช้กันเยอะ ทีเนี้ยเราต้องมาสะดุด กันตรงเรื่องของสเปคแล้วแหละว่าเขาได้มาตรฐานหรือเปล่าสำหรับผม มีมุมมองส่วนตัวว่า เช็คจากเหตุการณ์หรือข่าวต่างๆ ตัวเหล็กตัวคอนกรีตเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้มาตรฐาน สาม เรื่องของตำแหน่งคอลิฟ ที่พยุงเหมือนแกนเป็นสันหลังของอาคารนะครับผมก็อาจจะเป็นการวางตำแหน่งที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องเท่าที่ควร นะและที่สำคัญที่สุดก็เรื่องของเขาเรียกว่าการควบคุมปริมาณและการทำงาน อาจจะไม่ได้ตามมาตรฐานของงานวิศวกรรม ดังนั้นในสามสิ่งที่ว่านี้อาจจะเป็นภาพรวมที่จะทำให้อาคารถล่มก็ได้นะครับผม จากการคาดการณ์นะครับผมจาก สภาพแวดล้อมแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเราจะพบได้ว่าเกิดแผ่นดินไหวเกิดภัยพิบัติในหลายๆทั่วมุมโลกไม่ใช่แค่พม่าดังนั้นผลกระทบที่จะทำให้ประเทศไทยได้รับแน่นอนก็คือเรื่องของรอยเลื่อนต่างๆอาจจะพบในบางจุดที่มี รอยเลื่อนอยู่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของ กาญจนบุรี รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ตอนนี้ผลกระทบพอเปลือกโลกมันเคลื่อนตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น อาจจะเกิดทำให้พื้นดินทรุดตัวหรือ differential settlement ของอาคารต่างๆและรวมถึงน้ำท่วมด้วยนะครับผมนั้นเราต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็มีการฝึกซ้อมในเรื่องของหนีไฟ และเรื่องของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับรับมือเกี่ยวกับแผ่นดินไหว ในทุกๆครั้งที่เรารู้ข่าวมาครับผม คิดว่าอาชีพสถาปนิกหรือวิศวกรเนี่ยมีแนวโน้ม ที่จะหางานได้ ใช้คำว่ามากกว่าเดิมสำหรับความคิดผมนะครับเพราะว่า หนึ่งทั้งในด้านของเอกชนและภาครัฐเนี่ยมีความต้องการที่จะออกแบบตัวอาคารหรือออกแบบสิ่งปลูกสร้างเนี่ย พอสมควรที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาคารละถ้าเกิดเราเข้าใจเทรนด์ของโลกเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยสถาปนิกไม่ได้ทำแค่การออกแบบเพียงอย่างเดียวอาจจะวิเคราะห์เรื่องของ ดินสภาพดินฟ้าอากาศต่างๆนานาได้รวมถึงถ้าเกิดเราไปถูกจุดเนี่ยเราอาจจะข้ามไปถึง Architect Robotic นะครับผมนั่นหมายความว่าเราออกแบบสถาปัตยกรรมกับหุ่นยนต์ก็ได้งั้นถ้าเกิดเราไปถูกจุดเราเข้าใจเทรนด์ของโลกว่าไปในทิศทางไหนอาชีพสองอาชีพนี้ มีรายได้ที่ดีแน่นอนครับ เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะครับว่าโอเคเราชอบในเรื่องของศิลปะไหมเราชอบในเรื่องของการคำนวณหรือเปล่าที่ถ้าเกิดเราค้นหาตัวเองพบแล้วเนี่ยให้เราลองศึกษา จากการเรียนเบื้องต้นในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไป take course เกี่ยวกับความรู้ ทางด้านสถาปัตยกรรมเบื้องต้นนะครับทีนี้มันก็มีที่เรียนหลายแบบไม่ว่าจะการฝึก drawing ตามสถานศึกษาต่างๆเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้ามหาลัยทีนี้พอเราเริ่ม เรียนไปสักพักเนี่ยเราก็จะรู้ตัวเองแล้วว่าเราชอบมันจริงหรือเปล่าหลังจากนั้นอาชีพสถาปนิกและวิศวกรก็จะเป็นของคุณครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับผมบริษัท พี เอส Design นะครับให้กับทุกคนด้วยสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของงานออกแบบไม่ว่าจะเป็นออกแบบภายนอกออกแบบภายในอาคาร บ้านตึกสูงหรือจะเป็น ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีทีมที่ปรึกษาในเรื่องของการออกแบบรวมไปถึง ก่อสร้างจนแล้วเสร็จนะครับครบวงจรในที่เดียวนะครับผมสำหรับ พี เอส Design ขอฝากไว้ด้วยครับส่วนอีกงานหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาครับเรื่องของ งานโครงสร้างแล้วก็งานสำรวจเกี่ยวกับชั้นดินนะครับ Geological เราก็ พร้อมให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาสำหรับภาครัฐและเอกชนที่ต้องการที่จะอยากได้ข้อมูลอย่างเต็มที่ครับผมขอบคุณครับ